ก่อนรับฟังธรรมะ ขอเชิญทุกท่านร่วมกดติดตาม กดถูกใจ และแสดงความคิดเห็น สาธุ ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้เรียบเรียงเนื้อหา หากมีส่วนใดไม่ถูกต้องตามหลักธรรม ผู้จัดทำขอน้อมรับด้วยความเคารพ และยินดีต่อการสนทนาแลกเปลี่ยนภาษาธรรมอย่างสุภาพเสมอ สาธุ
กราบเรียนท่านสาธุชนผู้มีจิตอันสงบและเปี่ยมด้วยศรัทธาทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมสนทนาธรรมในหัวข้อที่เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่ นั่นคือพระศรีอริยเมตไตรยครับ ทุกวันนี้โลกของเราดูเหมือนจะหมุนไปอย่างรวดเร็วจนเราตามไม่ทัน ทั้งความวุ่นวาย ความขัดแย้ง และความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นรายวันทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า ความสงบสุขที่แท้จริงจะยังคงมีอยู่ไหม อนาคตของโลกเราจะเป็นอย่างไร และเราจะสามารถหาความสุขที่มั่นคงได้จากที่ไหน คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในใจของพวกเราหลายคน และนี่เองครับคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อจิตใจของเราทุกคน วันนี้ผมจะขอพาทุกท่านเดินทางผ่านกาลเวลาไปยังอนาคตอันรุ่งโรจน์สู่ยุคสมัยที่โลกจะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ยุคที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนมีอายุขัยยืนยาวถึง แปดหมื่นสี่พัน ปี และมีจิตใจที่งดงาม เปรียบเสมือนสวงสวรรค์บนดิน ยุคที่พระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าของภัทรกัปนี้ จะเสด็จอุบัติขึ้นเพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้บรรลุนิพพานอย่างง่ายดาย ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินเรื่องราวของพระองค์มาบ้างแล้ว บางก็สงสัยว่าพระองค์คือใคร จะมาเมื่อไหร่ และยุคสมัยของพระองค์นั้นจะงดงามเพียงใด เรามาเริ่มต้นด้วยคำถามที่ชวนให้ค้นหาคำตอบกันครับ หากเราสามารถมองเห็นอนาคตอันแสนสงบสุขที่เราสามารถไปถึงได้ด้วยศรัทธาและการกระทำในปัจจุบัน ท่านจะรู้สึกเช่นไร เรื่องราวของพระองค์ไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน แต่คือพุทธพยากรณ์อันเป็นจริงที่เชื้อเชิญให้เราทุกท่านได้เตรียมพร้อม และเป็นส่วนหนึ่งในหนทางอันศักดิ์สิทธิ์นี้ วันนี้เราจะมาไขปริศนาแห่งความหวังนี้ไปพร้อมกัน ตั้งแต่ความเป็นมาของพระองค์ ลักษณะของยุคสมัย การบำเพ็ญบารมี และความหมายของพระองค์ในพุทธศาสนาเถรวาทและมหายาน ไปจนถึงการที่เราจะได้เข้าใจว่า เราเองจะสามารถเดินทางไปสู่ยุคสมัยนั้นได้อย่างไรครับ ขอให้ทุกท่านเปิดใจรับฟังด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยความสงบและความศรัทธา แล้วเราจะพบว่าความหวังนั้นอยู่ไม่ไกลจากใจเราเลยครับ
ใครคือพระศรีอริยเมตไตรยท่านสาธุชนครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปสู่ยุคแห่งความสุข เรามาทำความรู้จักกับพระองค์ให้ลึกซึ้งกันก่อนคำว่าพระศรีอริยเมตไตรยหรือในบางตำรา เรียกพระเมตไตรยโพธิสัตว์ ทรงเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าและเป็นพระองค์สุดท้ายของภัทรกัปนี้ ซึ่งภัทรกัปหมายถึงกัปที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นถึงห้าพระองค์ โดยพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะของเราในปัจจุบันนี้เองครับ ตามคติความเชื่อในพุทธศาสนาเถรวาทและมหายาน พระโพธิสัตว์พระองค์นี้ทรงบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวดมาแล้วนับแต่อดีตชาติ เพื่อจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตอันไกลโพ้น การบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องใช้ความเพียรพยายาม และสั่งสมบุญบารมีอย่างยาวนานถึงสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป ทรงสละชีวิตและทรัพย์สินเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายครั้งแล้วครั้งเล่า โดยมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ตั้ง พระองค์ทรงตั้งความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง และเพื่อเป็นพุทธนิมิตที่จะเป็นแสงสว่างให้แก่ผู้คนที่หลงทางในสังสารวัฏ ปัจจุบันนี้พระศรีอริยเมตไตรยยังคงเป็นพระโพธิสัตว์ และทรงประทับอยู่หน้าสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งเป็นที่ประทับของเหล่าพระโพธิสัตว์ที่กำลังรอคอยเวลาที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกมนุษย์ การที่พระองค์ทรงประทับอยู่ณที่แห่งนั้น ก็เพื่อรอคอยเวลาอันสมควรที่โลกจะกลับมาอยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับการตรัสรู้และโปรดสรรพสัตว์ ยุคนั้นต้องเป็นยุคที่มนุษย์มีอายุยืนยาว และมีจิตใจที่พร้อมสำหรับการบรรลุธรรม การกล่าวถึงพระองค์จึงไม่ใช่เรื่องที่อยู่ไกลตัว แต่เป็นเรื่องราวของความหวังและศรัทธาที่สืบทอดกันมาเนิ่นนาน เป็นเครื่องย้ำเตือนให้เราได้ระลึกถึงความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ทรงมีต่อสรรพชีวิต ท่านสาธุชนทุกท่านครับ การที่เราได้ทำความรู้จักกับพระองค์ในวันนี้ ก็เปรียบเสมือนการที่เราได้ปูทางแห่งศรัทธาให้มั่นคง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันแห่งการมาถึงของยุคอันสงบสุขนั้นร่วมกันครับ
พุทธพยากรณ์อันยิ่งใหญ่ ท่านสาธุชนครับ คำว่าพุทธพยากรณ์คือคำทำนายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และพุทธพยากรณ์ที่สำคัญยิ่งประการหนึ่ง ก็คือเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรยนั่นเองครับ ตามพระไตรปิฎกและคัมภีร์ทางพุทธศาสนา มีการกล่าวถึงพุทธพยากรณ์ที่ว่า เมื่อสิ้นพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าโคตมะไปแล้วเป็นเวลานานแสนนาน โลกจะก้าวเข้าสู่ยุคมืดมน เป็นช่วงที่ผู้คนขาดศีลธรรม มีจิตใจหยาบกระด้าง ห่างไกลจากความดีงาม และเมื่อขาดการรักษาศีลห้า ผู้คนก็จะเริ่มเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่างรุนแรง อายุขัยของมนุษย์ก็จะสั้นลงเรื่อยๆ จาก หนึ่งร้อย ปี เหลือ แปดสิบ ปี หกสิบ ปี จนกระทั่งมนุษย์มีอายุขัยเพียง สิบ ปี ในช่วงเวลาอันเลวร้ายนั้น ผู้คนจะเต็มไปด้วยความมืดบอดในจิตใจ มองความดีเป็นความชั่ว และมองความชั่วเป็นความดี มีแต่ความเห็นแก่ตัว และไร้ซึ่งความเมตตาต่อกัน แต่ในความมืดมิดนั้น จะยังมีผู้คนส่วนหนึ่งที่ยังคงมีจิตใจใฝ่ธรรม และรักษาศีลอยู่ได้ ผู้คนกลุ่มนี้จะเกิดความเบื่อหน่ายในความทุกข์ระทมที่เกิดขึ้น และจะพากันหลีกหนีภัยพิบัติไปสู่ป่าเขา เพื่อรักษาศีลบำเพ็ญบุญ หลังจากที่ภัยพิบัติผ่านพ้นไปแล้ว ผู้คนที่หลงเหลืออยู่จะกลับมาสู่ความสงบ และค่อยๆฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อนั้นอายุขัยของมนุษย์ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นจาก สิบ ปี เป็น ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ ปี จนกระทั่งโลกกลับมาเจริญรุ่งเรือง และผู้คนมีอายุขัยยืนยาวถึง แปดหมื่นสี่พัน ปี ในยุคนั้นจึงจะเป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมที่พระโพธิสัตว์ผู้ทรงพระนามว่าเมตไตรยจะเสด็จลงมาจุติยังโลกมนุษย์ เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ถัดไป เรื่องราวนี้มิใช่เพียงการเล่าเรื่อง แต่เป็นเครื่องย้ำเตือนให้เราได้เข้าใจว่า วัฏสงสารนั้นมีความไม่เที่ยงแท้ และความเสื่อมลงของโลกนั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในความเสื่อมนั้นก็ยังมีความหวัง หากเราสามารถรักษาศีลธรรม และสร้างความดีงามในจิตใจของเราได้ เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแสงสว่าง ที่จะนำไปสู่ยุคแห่งความสุขในอนาคตอันไกลโพ้นได้ครับ ยุคทองแห่งความอุดมสมบูรณ์ ท่านสาธุชนครับ เมื่อกาลเวลาเดินทางมาถึงยุคแห่งความสงบสุขที่ถูกพยากรณ์ไว้ก็จะปรากฏขึ้น โลกในยุคนั้นจะเปรียบเสมือนสวงสวรรค์บนดิน ความอุดมสมบูรณ์จะแผ่ปกคลุมไปทั่วทุกหนแห่ง ผืนดินจะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอันงดงาม ไม่ต้องอาศัยการเพาะปลูกอย่างยากลำบาก เพราะข้าวสารจะงอกออกมาเอง เป็นเมล็ดที่พร้อมให้บริโภค ต้นไม้ใหญ่จะแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปอย่างร่มรื่น และมีผลไม้อันโอชะ ผลิออกมาจากต้นไม้เองตามธรรมชาติ เพื่อให้ผู้คนได้บริโภคด้วยความสุขกายสบายใจ
แม่น้ำลำคลองจะใสสะอาด บริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด อากาศจะบริสุทธิ์และสดชื่นตลอดเวลา ในยุคนั้น ผู้คนจะมีความสุขและมีอายุยืนยาวมากถึง แปดหมื่นสี่พัน ปี ด้วยความอุดมสมบูรณ์และไม่มีความขาดแคลน ทำให้ผู้คนไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีกัน ไม่มีความโลภที่จะอยากได้ของผู้อื่น ไม่มีความโกรธที่จะมาทำลายความสัมพันธ์ และไม่มีความหลงที่จะทำให้จิตใจมัวหมอง ผู้คนจะมีความเมตตาต่อกันและกันอย่างแท้จริง การเบียดเบียนจะหมดสิ้นไปจากโลก สัตว์ร้ายจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องและเป็นมิตรกับมนุษย์ โลกทั้งใบจะเปรียบเสมือนสวนดอกไม้ที่เบ่งบานไปด้วยความรักและความปรารถนาดี บ้านเรือนในยุคนั้นจะไม่ต้องมีการปิดประตูหน้าต่าง เพราะจะไม่มีขโมย ไม่มีการโจรกรรม ผู้คนมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันและกันอย่างสมบูรณ์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยจะลดน้อยลงมาก ผู้คนจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงมาเบียดเบียน สุขภาพกายและสุขภาพจิตจะสมบูรณ์แข็งแรง เพราะจิตใจที่สงบและเต็มไปด้วยเมตตา จะส่งผลต่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน ยุคแห่งพระศรีอริยเมตไตรยจึงไม่ใช่แค่ยุคที่โลกภายนอกสวยงาม แต่เป็นยุคที่โลกภายในของมนุษย์ได้ถูกชำระให้บริสุทธิ์สะอาด เปรียบเสมือนการที่เราได้ปลูกต้นไม้แห่งความดีงามลงในใจ เมื่อต้นไม้เติบโต ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ความสุขและความสงบสุขที่แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งโลก นี่คือภาพความงดงามของยุคที่จะมาถึง ที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยจิตใจของเราเองครับ
ยุคแห่งศีลธรรมอันบริสุทธิ์ ท่านสาธุชนครับ นอกจากความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุแล้ว สิ่งที่งดงามยิ่งกว่าในยุคแห่งพระศรีอริยเมตไตรย คือความอุดมสมบูรณ์ทางจิตใจครับ ผู้คนในยุคนั้นจะมีจิตใจที่อ่อนโยน และน้อมนำไปในทางธรรมโดยธรรมชาติ ทุกคนจะรักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ โดยไม่ต้องมีการบังคับบัญชา จะไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การลักทรัพย์ การผิดศีลในกาม การกล่าวคำเท็จ หรือการดื่มสุรา เพราะจิตใจที่เต็มไปด้วยเมตตา จะทำให้การกระทำที่ผิดศีลนั้น เป็นเรื่องที่น่าละอายอย่างยิ่ง ในยุคนั้น ผู้คนจะไม่มีความจำเป็น ต้องทำอาชีพที่ต้องเบียดเบียนผู้อื่น เช่นอาชีพฆ่าสัตว์ อาชีพทุจริต หรืออาชีพที่ก่อให้เกิดความทุกข์แก่ผู้อื่น เพราะความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุ จะทำให้ทุกสิ่งอย่างเพียงพอสำหรับทุกคน ผู้คนจะใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ และมุ่งเน้นไปที่การสร้างบุญกุศล และพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในยุคนั้น จะเป็นไปอย่างบริสุทธิ์และงดงาม จะไม่มีความอิจฉาริษยา ไม่มีคำนินทาว่าร้าย ทุกคนจะมีความปรารถนาดีต่อกันอย่างแท้จริง การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมีการร้องขอ ครอบครัวจะมีความอบอุ่นและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง และในสังคมก็จะมีแต่ความปรองดองและความสามัคคี ในยุคนั้น การเกิดแก่ เจ็บ ตาย จะยังคงมีอยู่ แต่ความทุกข์จากการพลัดพรากจะเบาบางลงมาก เพราะผู้คนจะเข้าใจในความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต และจะอยู่ร่วมกันด้วยความรักและเมตตา เมื่อมีใครเสียชีวิตลง ญาติพี่น้องก็จะจัดการศพด้วยความสงบ และทำใจได้โดยง่าย เพราะทุกคนรู้ดีว่า ชีวิตนั้นเปรียบเสมือนการเดินทาง และการจากไปนั้น คือการเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ดีกว่า ยุคแห่งพระศรีอริยเมตไตรยจึงเป็นยุคที่ผู้คนสามารถเข้าถึงพระธรรมได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องอาศัยการบังคับ หรือคำสอนที่ซับซ้อน เพราะพื้นฐานจิตใจของทุกคนนั้น พร้อมสำหรับการบรรลุธรรมอยู่แล้ว เป็นยุคที่ผู้คนได้อยู่ร่วมกันด้วยความรักและความเข้าใจ และเป็นยุคที่การสร้างบุญกุศล กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของทุกคน นี่คือภาพความงามแห่งศีลธรรม ที่จะเกิดขึ้นในยุคที่กำลังจะมาถึงครับ
การอุบัติและโปรดสัตว์ ท่านสาธุชนครับ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคแห่งความสงบสุข พระศรีอริยเมตไตรยก็จะเสด็จลงมาจุติยังโลกมนุษย์ครับ ตามพุทธพยากรณ์ พระองค์จะประสูติในตระกูลพราหมณ์อันมั่งคั่งและมีเกียรติในเมืองเกตุมาดี พระองค์จะเสวยสุขในวัยเด็กและวัยหนุ่มสาวเฉกเช่นพระพุทธเจ้าในอดีต แต่ด้วยพระปรีชาญาณอันยิ่งใหญ่และพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญมาอย่างยาวนาน พระองค์จะทรงเห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของโลก และทรงออกผนวดเพื่อแสวงหาหนทางแห่งการตรัสรู้ พระองค์จะทรงบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณณใต้ต้นมหาต้นกากะทิง ต้นไม้ที่เปรียบเสมือนโพพฤกษ์ของพระองค์ เมื่อตรัสรู้แล้ว พระองค์จะทรงประกาศพระธรรมอันบริสุทธิ์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย และด้วยบุญบารมีที่พระองค์ทรงสั่งสมมาอย่างยาวนาน ทำให้การโปรดสัตว์ในยุคนั้นเป็นไปอย่างง่ายดาย พระธรรมเทศนาของพระศรีอริยเมตไตรยจะเน้นย้ำถึงเรื่องความเมตตาและอัปปมัญญาสี่ประการ อันได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา
ผู้คนจะเข้าถึงพระธรรมได้อย่างรวดเร็ว และสามารถบรรลุธรรมได้ภายในชาตินั้นเอง การฟังธรรมเพียงครั้งเดียว ก็สามารถทำให้ผู้คนจำนวนมหาศาลบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ด้วยเหตุนี้เอง ยุคของพระศรีอริยเมตไตรยจึงเป็นยุคที่การบรรลุนิพพานนั้นเป็นเรื่องง่ายกว่าในยุคปัจจุบันนี้มากนัก นอกจากนี้การบรรพชาอุปสมบทในยุคนั้นก็จะเป็นไปอย่างง่ายดาย เพียงแค่ผู้ที่ปรารถนาจะบรรพชาเข้าไปหาพระพุทธเจ้า และกล่าวคำว่า ขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและตั้งมั่นในพระนิพพาน พระองค์ก็จะทรงเปล่งวาจาว่า เอหิภิกขุ หรือจงมาเป็นภิกษุเถิด และผู้ที่ปรารถนาจะบวชก็จะกลายเป็นภิกษุ และมีเครื่องอัฐบริขารครบถ้วนสมบูรณ์ทันทีโดยบุญฤทธิ์ของพระองค์เอง การอุบัติของพระศรีอริยเมตไตรยจึงไม่ใช่เพียงการมาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ แต่เป็นการมาของยุคแห่งการหลุดพ้นอย่างแท้จริง เป็นยุคที่ประตูแห่งนิพพานได้เปิดกว้างออกให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้เตรียมพร้อมมาอย่างดี นี่คือความหวังอันยิ่งใหญ่สำหรับทุกท่านที่กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ในปัจจุบันครับ
พระสงฆ์และพุทธบริษัทในยุคนั้น ท่านสาธุชนครับ เมื่อพระศรีอริยเมตไตรยทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะมีพระสงฆ์จำนวนมหาศาลเกิดขึ้นในยุคนั้น เพื่อร่วมกันเผยแผ่พระธรรมคำสอนให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตามพุทธพยากรณ์ พระอริยสงฆ์ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรยจะมีจำนวนมากมายมหาศาลถึงหกล้านแปดแสนรูป ทุกท่านล้วนแต่เป็นผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์และมีอภิญญาหกอย่างบริบูรณ์ นั่นคือการมีความสามารถทางจิตอันยิ่งใหญ่ เช่น การระลึกชาติได้ การมีตาทิพย์ หูทิพย์ และความสามารถอื่น ๆ ที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ซึ่งความสามารถเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะจิตที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีเยี่ยม และมีความบริสุทธิ์สูงสุด ในยุคนั้น การบรรพชาอุปสมบทจะเป็นไปอย่างง่ายดายและรวดเร็วอย่างที่กล่าวไปแล้ว ทำให้มีผู้ที่ปรารถนาจะออกบวชเพื่อปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก และด้วยความที่จิตใจของทุกคนในยุคนั้น มีความบริสุทธิ์ผ่องใสอยู่แล้ว ทำให้การบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุธรรมเป็นไปอย่างง่ายดาย เพียงแค่การฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า หรือพระอริยสงฆ์เพียงไม่กี่ครั้งก็สามารถบรรลุธรรมได้ทันที ในยุคนั้น ผู้คนจะละทิ้งอาชีพทางโลก เพื่อหันมาบำเพ็ญเพียรในทางธรรมอย่างจริงจัง การสร้างบุญสร้างกุศลจะเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญสูงสุด การทำทานและการรักษาศีลจะกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของทุกคน พุทธบริษัททั้งหลายจะมีความสามัคคีปรองดอง ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีกัน ไม่มีความขัดแย้ง เพราะจิตใจของทุกคนถูกชำระให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วด้วยพระธรรม พระสงฆ์และพุทธบริษัทในยุคนั้น จึงเปรียบเสมือนแสงสว่าง ที่จะส่องนำทางให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่กำลังแสวงหาทางพ้นทุกข์ และเป็นเครื่องยืนยันว่า เมื่อเราได้สั่งสมบุญบารมีอย่างเต็มที่แล้ว การบรรลุธรรมก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป นี่คือภาพอันงดงามของพุทธบริษัทในยุคหน้าครับ
ความเชื่อในเถรวาทและมหายาน คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรยจะถูกกล่าวถึงในพุทธศาสนาทั้งสองนิกายหลัก คือ เถรวาทและมหายาน แต่ก็มีความแตกต่างกันในรายละเอียดบางประการครับ การทำความเข้าใจในความแตกต่างนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของพระองค์ในมุมมองที่กว้างขึ้น ในพุทธศาสนาเถรวาทซึ่งเป็นนิกายที่ยึดถือพระไตรปิฎกเป็นหลัก มีการกล่าวถึงพระศรีอริยเมตไตรยในฐานะพระโพธิสัตว์ที่กำลังจะมาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอันไกลโพ้น เน้นย้ำไปที่การบำเพ็ญบารมีที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ ซึ่งจะทำให้พระองค์ทรงสามารถตรัสรู้ได้ด้วยตนเอง และนำพาหมู่สัตว์ให้บรรลุนิพพานได้ในยุคที่เหมาะสม ความเชื่อในเถรวาทจึงมองพระองค์ในฐานะบุคคลสำคัญที่อยู่ในเส้นทางของพระพุทธเจ้า และเป็นความหวังในอนาคต นอกจากนี้ ในคติเถรวาทมีการกล่าวถึงเรื่องราวของพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งเป็นพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าโคตมะของเรา ผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากพระพุทธองค์ ให้รักษาผ้าไตรจีวรของพระองค์เอาไว้ และจะเข้าสมาบัติรอคอยอยู่ณภูเขากุสินารา เพื่อรอคอยการมาของพระศรีอริยเมตไตรย และมอบผ้าไตรจีวรนั้นคืนให้แก่พระองค์ ในฐานะสัญลักษณ์ของการสืบทอดพุทธศาสนา นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ ในขณะที่พุทธศาสนามหายาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนและญี่ปุ่น มีการให้ความสำคัญกับพระเมตไตรโพธิสัตว์ ในฐานะพระโพธิสัตว์ที่มีพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ และเป็นที่เคารพสักการะอยู่แล้วในปัจจุบัน บางคัมภีร์ของมหายาน กล่าวว่าพระองค์จะเสด็จลงมาในโลกมนุษย์ทันทีที่โลกต้องการความช่วยเหลือ ไม่ได้รอจนถึงยุคสุดท้ายเพียงอย่างเดียว และมีการให้ความสำคัญกับพระองค์ ในฐานะผู้ที่จะนำพาโลกเข้าสู่ยุคแห่งความสุขและสันติสุข ในทันทีที่โลกมีความต้องการ ไม่ว่าความเชื่อในนิกายใดจะแตกต่างกันอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นหัวใจหลักร่วมกันคือ การยอมรับว่าพระศรีอริยเมตไตรยคือพระพุทธเจ้าแห่งอนาคต ผู้ทรงพระเมตตาและเป็นความหวังของสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่เราควรยึดมั่น และน้อมนำมาเป็นกำลังใจในการบำเพ็ญเพียรของเราครับ พุทธลักษณะและงานศิลปะ
ท่านสาธุชนครับ ศิลปะเป็นเครื่องสะท้อนความศรัทธาและความเชื่อของผู้คน และพระศรีอริยเมตไตรยก็เป็นอีกหนึ่งพุทธปฏิมาที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นอย่างงดงาม เพื่อเป็นที่ระลึก และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ในพุทธศิลปะแบบไทยและลังกา ส่วนใหญ่มักจะสร้างพระศรีอริยเมตไตรยในลักษณะพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางสมาธิ แต่มีพุทธลักษณะที่พิเศษคือ จะมีสัญลักษณ์ของธรรมจักรที่ฝ่าพระหัตถ์หรือมีสัญลักษณ์อื่น ๆ เช่น บัวหลวงสีชมพู อยู่บริเวณพระพักตร์หรือฐานรองนั่ง ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้มีความหมายถึงการนำทางไปสู่พระนิพพาน และความบริสุทธิ์ของพระองค์ ในบางยุคสมัยในประเทศไทย เช่นในยุคสุโขทัยและล้านนา มีการสร้างพระศรีอริยเมตไตรยในปางยืน และมีเครื่องทรงแบบกษัตริย์ ซึ่งสื่อถึงความยิ่งใหญ่และสง่างามของพระองค์ ในฐานะผู้ที่จะมาเป็นพระราชาผู้ทรงธรรม และบางครั้งจะปรากฏเครื่องทรงอย่างพราหมณ์ เพื่อสื่อถึงพระชาติที่ทรงประสูติในตระกูลพราหมณ์ ส่วนในประเทศจีนและประเทศอื่น ๆ ที่นับถือพุทธศาสนามหายาน มีการสร้างพระเมตไตรยในลักษณะที่เรียกว่า พระสังกัจจาย หรือพระเมตไตรยพุงพรุย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีรูปลักษณ์อ้วนท้วมสมบูรณ์ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อันเป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และการโปรดสัตว์ด้วยความเมตตาอันเปี่ยมล้น การสร้างพระลักษณะเช่นนี้ เป็นไปเพื่อสื่อว่า พระองค์จะทรงนำพาความสุขและความร่ำรวยมาให้แก่ผู้ที่ศรัทธา และยังสื่อถึงการยอมรับผู้ที่ขาดพร่องในรูปลักษณ์ภายนอก แต่เปี่ยมด้วยความดีงามในจิตใจ นอกจากนี้ ในศิลปะทิเบต จะมีการสร้างรูปเคารพของพระองค์ ในปางนั่งในท่าเตรียมพร้อมที่จะลุกขึ้นเพื่อเผยแผ่พระธรรม ซึ่งสื่อถึงการรอคอยและการเตรียมพร้อมที่จะมาโปรดสัตว์ในเวลาอันสมควร ไม่ว่าพุทธลักษณะของพระองค์จะแตกต่างกันอย่างไร แต่สิ่งสำคัญคือศิลปะเหล่านี้เป็นเครื่องย้ำเตือนให้เราได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และเป็นสิ่งที่เราสามารถกราบไหว้บูชา เพื่อสร้างบุญบารมี และเป็นกำลังใจในการเดินทางสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นในอนาคตครับ หนทางสู่ยุคแห่งความสุข ท่านสาธุชนครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการสนทนาธรรมในวันนี้แล้วครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ร่วมกันค้นหา เราได้เห็นภาพของพระศรีอริยเมตไตรยในฐานะพระพุทธเจ้าแห่งอนาคต ผู้ทรงพระเมตตาและเป็นแสงสว่างแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่
ยุคสมัยของพระองค์ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และศีลธรรมอันบริสุทธิ์นั้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวในอดีต หรืออนาคตที่ไกลแสนไกล แต่เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นว่า ความสุขและความสงบสุขนั้น สามารถเกิดขึ้นได้ เมื่อจิตใจของผู้คนได้รับการชำระให้สะอาด และเต็มไปด้วยความเมตตา ดังนั้น หนทางสู่ยุคแห่งความสุขในอนาคต จึงเริ่มต้นที่ตัวเราทุกคนในปัจจุบันนี้เองครับ หากเราปรารถนาที่จะได้ไปเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรย เราต้องเริ่มจากการสร้างบุญสร้างบารมีในปัจจุบันนี้เอง ด้วยการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เพื่อฝึกฝนจิตใจของเราให้มีความเมตตาและไม่เบียดเบียนผู้อื่น การให้ทานเพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น และลดความโลภในจิตใจ การเจริญภาวนาเพื่อชำระจิตใจให้สงบ และที่สำคัญที่สุดคือ การเจริญเมตตาภาวนาให้แผ่ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่มีประมาณ หากเราสามารถสร้างบุญกุศลและสั่งสมบารมีได้ในวันนี้ เมื่อถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตรย เราก็จะได้มีโอกาสเกิดใหม่ในยุคอันรุ่งโรจน์นั้น และได้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระองค์ได้อย่างง่ายดาย และในที่สุดก็จะได้บรรลุพระนิพพานตามที่ปรารถนา ขอให้ทุกท่านจงยึดมั่นในพระรัตนตรัย จงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และจงเจริญเมตตาให้แผ่กว้างออกไปเพื่อเป็นแสงสว่างที่จะนำพาตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เดินทางไปสู่ยุคแห่งความสุขของพระศรีอริยเมตไตรยในอนาคตอันใกล้ด้วยเทอญ ขอเจริญพร